ตอนนี้นานก้าวถึงนางมาที่ภายภายนาป่าไม้ใหญ่ขันตาเว้นคำขายพานางดาเสียเต้าคืนพอนางมาหอดห้องเขาหอมหอมบอนเป็นห้องพอแต่มาหอดห้องเขาหน่อยแปลกกะใจด้วยว่าเทวาลาลาวไล่แปลงกายกับเพศเด็ดเด็ดกากะทำให้ว่าสัวเสืองตอนหนึ่งทำตัวให้ได้แปลงเป็นเสือควงสาขยงแดนเต้นตันใบปองทางตนหนึ่งแปลงเป็นเสือเสือเหลืองโตขนาดโผดผาเต้นกะตันไว้ปองทางตอนเนื่องแปลงเป็นเสือลาสสีสัตว์ใหญ่จังว่าตันปองไว้กะทางหน้าเจ้าหอมผาอ่านว่าการดายาน้อยขันมาเห็นกายานสันหางเคียงสาวันแข็งกาลางยังบ่เป็นนันนาสันทาเอนอมตอนนั้นคนคิงข้างดอกพังตายตัวสานอ่านว่าพระแม่เจ้าหากเดิมเนื้อเจ้าลาหลวงเจียดนางเกินดวงดากาน้อยอ่อนทั้งสองเสียคือกันหาสาลีที่อยู่ของดอกค่อยทางนางจึงปองกาตามันไว้ไล่วิ่งว่อนก้มกราบว่าสามทุนเดืองเดืองเออขอให้พาพี่เว้นดอกนี้ให้ปองทางโอ้พี่เอ๋ยนางเสียปันมากไม่ให้เครื่องเนืองกันนี้ราชสีก็ยังเยืนตันทางบ่ให้นางเจ้าไปได้ ง เถิงแม่นางบอนบายแสนเทวาหอยเล่าอ่านว่าเทียบปะทอนเท้าบ่มีให้ปองสิไป จนตาเว้นคำขายเอียงบายจวนสิตกสามสันเดินวนโบกไล่ดีกหนีไปแล้วมาที่เจ้าปันเรือจางเดินตามทางโอ้ยหยิบเด้งเก่งบาลูกตัวเองสิของคอยอยู่ท่าละเอาเสาละทวม หาบกะเส แลนดมดามมปาถึงศาลาของบุตตาสิมาหามอยู่บางทั้งกะจางจอย ง้อยอาสมดังมเอินเดินดงมาหลอกแคมป่า สาดีเออเออเออ เออเออกันหาแม่เจ้ามาหอดเดี่ยวคำแก้วเจ้าอยู่ใส เดือแม่นพวกเจ้าไล่กะลีซ้อนเจ้าว่าสู่คำเอ้ยกวกเต้าไหลแห่งเย็นมิดเงียบเสียงบ่ขันตานนะ นางจึงไปตุนบายสมภารโพธิลาดว่าพี่เอ๋ยอันบารุกอ่อนหน่อยของข่อยกะเล่าหาย ขอให้ป่าจงเกลือไหลวอนปวดปานี้น้องถอนขอให้กูนาภายดอกไข่ความคำแจงนะอ่านว่ากุมมารน้อยทั้งสองสุนข้าพี่เอ๋ยเป็นเดชด้วยอันใดแต่ให้อีดู แต่นั้นโพธิสัตว์เจ้าบ่มีจาต้านปากสงบอยู่นิ่งบ่มีเอื้อเจ้าเอาฟัง หันดังสู่บ่มีจาตันต่อปะนางตุนดาวซ้ำได้ กังกะบ่จาง นางก็โศกาด้วย หลายประการเตียงเตือมนาโอ นาโอ โอ้ โอ้ยถูกต่อฟ้าไหลก่อยกันเกือนกะหาย ตัวมานั่งแขนพอปานตายล้อมโศกทั้งเกียรเติงดวกหน่อยพอปานฟ้าเจ้าลันเตียง อ่านหนึ่งเด้อเป็นดังเข้าดวงกวางผาสุเมียนคนคนดมทับเจ้ากะแลดินบ่เตียงได้แดวต่อแต่วิบากเบื้องปล่อยผากเสียเป็นเสียงมาที่ทุนบัวควรได้ห้ามยันเขียนความ ว่าพี่เอ๋ยข้าสิมรณะเมียนตายเป็นผีเสียจากพระองค์แดว ขานบ่เห็นลูกน้อยพานางน้องส่วนเสียตายโอ้ โอ้ย โอ้ ย โอ้ย โอ้ย นอน เตืองแม่นางสิวอนบายแสนเตียวาหอย ลาว อันบาปาเบียดเจ้ากะทรงนิ่งอยู่บ่เตียงนะนางจึงเฝ้าวิ่งแดนน้ำห้อยดูตามสาพังน้องกะสองดูลายลาม นางกะบัวน้ำมนเข้าคำตาเวียนคำตีนนางตำต้อยตองทั้งห้องบาดุกมา เจ้าอย่าไหลโยสาเดียปางงูสิกาดคำเอ้ยมากินเฟืองไฟหวานหน่วยมากแง้วยามแดง แม่ได้แปลงเปียดกวนขันไว้ได้สมควรเอาไว้ตาปอนอ่อนมันยีอ่อนแม่ดังแนวมากแง้วสมแม่ปาดหัว วางกันหา แม่นี่ เออ งเอ้ยว่าสาลีแม่นี่เอ่ยเอิ้นคำใดกะเลยเมียดยิงติงบ่มีสิ่งสิไขขานบ่เห็นสองกุมมันผาดแดนดงในน้ำมาที่เลยดงคนโยสาสีตั้งได้ดาวนึกบางเงือขาบเจ้ากะลงน้ำจุ่มจมเปิดใบบัวแล้วกะก้มหมอบซองเจ้าหาห้อยดูตามสะพังน้องกะบ่มีพ่อน้อยกาบคืนมาทุนเจ้าสันดอนพญาเวทผ่านหาเหตุใส่น้องจะเว้าบ่แม่นคองว่านางดักดินสู้อยู่ในป่าพญาทอนประพฤติผิดกามีบ่หวังผัวกับบุตรน้อยกาบเกินมาหาเรื่องไฟน้ำตาหาดูกพองดูถูกบ้าอายหากดื่มเตี่ยมอิ่มบ่พอนี่ละนอมาที่เอ้ยพันบาสร้างเปิดไม่ไหลป่าบ่หัวซาปากนี้ไก่วังกว่าสาวเข้าน้ำหงหากไหลวังกวางไปลงต้มบัวควายแสวังใสมีบ่แพ้ไปลงกว่าแต่บัวตูมเจ้าหากคือตีไข่สิตามกินแกงไก่มาที่เอ้ยไข่บ่เจ็บปวดเนื้อไปสิหูหลอกหอมปัวคันแม่นหาผัวให้มาที่นางคนใหม่ไข่ของนางคือสิมิตอ้อยจอยล่ะคือสิมิตอ้อยจอยอย่าแก่บ่เอาเลยน้อมพระเวทว่าทอนั้นก็เสยอยู่บ่มีจามาที่เวทนาอุกดังสิตีอกมอยว่าพี่เอ๋ยสั่งมาทำเว้นคอยหาขบวนได้เรื่องแทนออายน้ำแต่หนีจากเมืองบางเพิงพาเผาผัวผัวแก้วหลอกผู้เดียวหาว่านางโดมเดียวละมัวเมือดกรรมมาคุณถ้าหากเป็นความจริงจังคอยฝันขอเมียน นางหากมาเพียนเดียงพระองค์ทำทั้งดูกถ้านางทำบ่ถูกต้องเส้นถอนจงประหารเสียเอาหัวห้องไม่ยอมเพียรสารภาพโอ้พี่เอ๋ยขนางทำเถือกต้องพระนางน้องจงจะเลินน้องว่าทอนานพานางแดนน้ำห้อยในดงดอยป่าไผ่พานอมไม่ไผ่พานอมกวางเยี่ยมมาพานมัวมืดมีหมูสาบเตือนเต้นตันเขาละวางเขามีโมสากุณาเขาเจียบินแหงบางฝูงสานีข้างเต้นต้นไม้ตื่นพานางพาแม่เจ้าไหลมนป่าคมน้ำคมคำคมเจ้าคอยขันไปหน้าแม่เจ้ากาเป็นเส้นทั้งไก่สิบมายุดพาแม่เจ้าพานิพายโลกผู้เดียวเลยบ่เห็นสองลาอันดาลาทั้งคู่มาที่อยู่บ่ไหลไกลให้อังมานุ โอ้ยซุ่มสัวเจ้าผู้ผัวหลอกไว้แม่นี่เอ้ยเอ้ยซุ่มใส่เจ้าผู้ผัวมาขามโค้งจางบาต้นตั้งต้นละต้องติงมันแก้วแนวไหลได้แม่ไหลหามาแล้วทั้งมันแก้วและมันเผือกว่าสิมาแจกหน่อยปันให้หลอกท้อกันอย่าพากันไปดินเนื้อนดินสายมันสีเกาลาสีเศร้ากันหาหน่อยข้าบ่แพงตอนนานเห็นบาบ่ไหลเดืองกะคืนสู่อาสมกลับไปทูลพระเพียสันดอนเจ้าพากาเลยบ่จะเว้าอันใดจากยางจังว่านั่งนาตานขันใดกะบ่จางแต่นั้นกำสูญเสียงตามาที่มัวมืดมาแล้วเหตุขานิ่งดูกหน่อยกะเลยดมเจ้าเต่าล ง เลยสลบดมดมเจ้าเป็นดมดมเท้าเล่าเล่าดินลงดินดินเดวเดวดมลงพุ่มดอกไม้มาที่ลาม ก็เท้าตายนั่นละนา สัตทา โย